มาค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะมื้อนี้เฮามาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด กันนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเนาะมื้อนี้ก็มีหลายแนวทางเนาะแม่เพ็ญก็ได้ลงหลายๆคลิปไปให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องไปแล้วนะคะสำหรับ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเลขเด็ดแม่เพ็ญได้ลงคู่กับแนวทางฮานอยให้ไปแล้วนะคะ แกฟันธงมาให้โง่บ่ได้เอาเขามานำเนาะแกฟันธงมาให้ที่แปดเก้าสี่เม็ดเดียวสองตัวเก้าสี่เม็ดเดียวบนล่างนะคะเนาะ อ่ะ แม่เพ็ญกาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งคลิปให้จบด้วยเนาะค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญจะสรุปให้ทีเดียวในคลิปนี้นะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะของหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ค่ะบ่ว่าจะเป็นลุงโชคดีหมอดูเลขเด็ดอ๋อหมอดูเลขเด็ดบ่ได้มาเด้อจากฮานอยเออบ่แม่นลาวพัฒนาวันนี้เนาะพ่อบ่ได้ส่งให้นะคะเพิ่นว่าของงดก่อนเลขบ่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ค่ะ อ่ะจะมีของอาจารย์ใดสำนักใดเฮามาเบิ่งพร้อมกันดีกว่าเนาะมาเบิ่งผลฮานอยนี่ค่ะ เอฟ ซี เว้าผิดอีกแล้ว มาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่สามสิบวันพุธที่ผ่านมาเลขหกตัวออกที่ห้าหนึ่งสอง แปดเจ็ดสอง ห้าตัวหนึ่งสอง แปดเจ็ดสอง สี่ตัวสองแปดเจ็ดสอง สามตัวบนแปดเจ็ดสอง สองตัวบนเจ็ดสองและสองตัวล่างสองแปดนะคะ นี่มาเบิ่งของตาปากน้ำโพงวดที่แล้วลาวพัฒนาเข้านะคะเข้าที่เจ็ดสองค่ะล่างเออบนเนาะค่ะเข้าที่เจ็ดสองบนตรงๆนะคะวิ่งลูดมาหนึ่งตัวมาที่เจ็ดบนนั่นเอง ของเขาฝากมาวิ่งลูดมาทั้งบนมาทั้งล่างเนาะแปดมาล่างเจ็ดมาบนเสียดายเนาะจับเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเลขออกเจ็ดสองแปดสองสองแปดนะคะเนาะอ่ะวิ่งลูดมาทั้งสองตัวนะคะจับคู่บอเขา ส่วนน้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นห้าตัวเด่นบอมามาตัวรองเจ็ดนะคะนี่ค่ะมาที่เจ็ดสองบนนั่นเองเนาะ แม่เลี้ยวพารวยหกกับเก้าหลุดนะคะบอมาเนาะเลขในชุดวินก็หลุดเช่นกันมีเจ็ดมีแปดแต่บอมีสองนะ <coughs> โอ้ยตาย ถ้ามีสองเข้าบนล่างได้นี่เนาะ เซียนศรีสะเกษวิ่งลูดเจ็ดกับหนึ่งมาที่หนึ่งค่ะเออมาที่เจ็ดค่ะจับคู่เข้าที่เจ็ดสองบนตรงๆนะคะนี่ค่ะ ของลุงโชคดีวิ่งลูดมานะคะแต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะเลขในตารางมาที่แปดสองสองแปดล่างนั่นเองค่ะ หลักร้อยหลุดเนาะบอมากค่ะ สุดใจพารวยเข้าตัวเน้นเนาะให้ นี่ค่ะเด่นแปดมาที่ตัวเด่นแปดค่ะแปดล่างจับคู่เข้าที่สองแปดตรงๆเลยนะคะของสุดใจพารวย แอดมารวยหลุดนะคะ หลังจากเข้าบนล่างมาแล้วหลุดงวดที่แล้วหลุดค่ะ ทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่ อ่ะเอากามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดกันต่อเลยเนาะลาวพัฒนาของเขาฝากมาวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่เก้ากับศูนย์ชุดสามตัวบนก็จะมี ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ อ่า ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ เจ็ด นั่นเองค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ของเขาฝากมาวันนี้ วิ่งลูดนะคะเก้ากับศูนย์บนล่างเนาะ แล้วก็ชุดสองตัวบนล่างมี เก้า หก ศูนย์ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ค่ะนะคะงวดที่แล้ววิ่งลูดมาทั้งสองตัวลุดเนาะจับคู่อ่าลุดไปอันละแต้มบนล่างเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งเลขออกเจ็ดสองกับแปดสองเนาะบนล่างค่ะ งวดนี้วิ่งลูดเก้ากับศูนย์บนล่างชุดสามตัวบน ศูนย์ เก้า หก กับ เก้า ศูนย์ เจ็ด ชุดสองตัวบนล่างมี เก้า หก ศูนย์ หก เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ เจ็ด นะคะ มื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญแหน่เห็นว่ามีอันหลายแนวทางกับบ่มีผู้ใดเข้ามาเบิ่งให้แหน่นะคะ คนหายไปใส่หมดเนาะเอามาเอาของตาปากน้ำโพกันต่อสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ตาให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองกับห้าชุดสามตัวบนห้า สาม หกชุดสองตัวบนล่างมีห้า สาม ห้า หก สาม หก สอง แปด ห้า แปด สอง หนึ่งกับห้า หนึ่งนะคะ งวดที่แล้วของตาเข้านะคะวิ่งลูดมาที่เจ็ดบนจับคู่เข้าที่เจ็ดสองบนตรงๆนะคะเนี่ยค่ะสำหรับงวดนี้ตาให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองกับห้าชุดสามตัวบนห้า สาม หกชุดสองตัวบนล่างมีห้า สาม ห้า หก สาม หก สอง แปด ห้า แปด สอง หนึ่งกับห้า หนึ่งนะคะ อ่ะแคปหน้าจออเด้อจ้ะ แคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเขาฝากมาและตาปากน้ำโพ อ่ะโอเคเนาะไปต่อค่ะ แม่ลิ้วพารวยวันนี้ลาวพัฒนาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองกับสี่ เลขในชุดวินมีหนึ่งสองสี่ห้าหกแปดจับคู่ชุดเน้นสองตัวมีศูนย์ สอง ศูนย์ อ่า ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ ห้า สี่ หก แปด สองชุดรองห้า หก หก แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่งและหนึ่ง หนึ่งนะคะอันนี้เป็นแนวทางของแม่ลิ้ววันนี้ส่วนงวดที่แล้วของแม่หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและจับคู่ชุดวินก็หลุดนะคะหลุดหมดเลย งวดที่แล้วงวดนี้มาแก้มือกันใหม่ค่ะแม่ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองกับสี่เลขในชุดวินมีหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดชุดเน้นสองตัวบนล่างก็จะมีศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ ห้า สี่ หก แปดสอง แล้วก็ชุดรอง ห้าหก หกแปด เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง และหนึ่งหนึ่งนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ งวดนี้อาจารย์ให้วิ่งลูดบน สองเม็ดเดียว ชุดสามตัวบน หกหกสอง ชุดสองตัวบน หกสอง กับ ห้าสอง เน้นที่ หกสอง ส่วนล่างวิ่งสามเม็ดเดียว ชุดสองตัวล่างมี สามหก กับ สามห้า เน้นที่ สามหก นั่นเองค่ะเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เข้าบอกงวดที่แล้วเข้าเนาะแต่แม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้นะคะแม่เพ็ญลงในกลุ่มอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาสากเนาะบ่ายเกือบจะค่ำแล้วค่ะเพิ่นส่งมาให้แม่เพ็ญก็ลงในกลุ่มให้เนาะ อ่ะงวดนี้มาเบิ่งกันต่อค่ะบนวิ่งสองชุดสามตัวบนหกหกสองชุดสองตัวบนล่างเออบ่แม่นชุดสองตัวบนมีหกสองห้าสองเน้นที่หกสองส่วนล่างวิ่งสามเม็ดเดียว สามหกกับสามห้า เน้นที่สามหกนะคะ อย่าลืมให้บนกันล่างล่างกันบนด้วยนะคะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะค่ะซื้อบนได้ต้องกันล่างซื้อล่างได้ต้องกันบนนะคะ แคปหน้าจอเอาของแม่ลิ้วพารวยและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันเด้อ อ่ะไปต่อเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเพราะว่ามีหลายสำนักหลายอาจารย์ให้อยู่มาต่อที่ของแอดมารวยงวดนี้วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับเก้าจับคู่ชุดสองตัวมีเจ็ดห้า เก้าห้า เจ็ดแปด เก้าแปด เจ็ดสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ เก้าสี่ เจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์เหมือนเดิมนะคะก็เน้นที่เจ็ดห้ากับเก้าสามค่ะของแอดมารวยงวดนี้งวดที่แล้วหลุดเนาะหลังจากที่เข้ามาสามงวดสี่งวดติดต่อกันเนาะ ก็หลุดไปค่ะงวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะคะ เอฟ ซี ก็เอาเบาๆไว้นะคะผู้ใดตามของเพิ่นไว้เนาะเอาเบาๆไว้เนาะกันไว้เพราะว่าหลุดไปงวดนึงแล้วเนาะงวดนี้งวดที่สองจะหลุดหรือจะเข้าก็มาลุ้นกันต่อ งวดนี้วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับเก้าชุดสองตัวบนล่างก็จะมีเจ็ดห้า เก้าห้า เจ็ดแปด เก้าแปด เจ็ดสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ เก้าสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ค่ะ มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชคชุดเต็มนะคะลาวพัฒนาชุดเต็ม งวดนี้วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งกับสองนะคะจับคู่ชุดเต็มมีศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง แปดและหนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง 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 แปดและสอง เจ็ดก็จะเน้นวงกลมให้ที่ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปดและศูนย์ เจ็ด ส่วนชุดสามตัวบนเก้าศูนย์แปดกับสี่ห้าหกเนาะส่วนงวดที่แล้วของน้องเพชรนำโชคมาตัวสุดท้ายนะคะมาที่เจ็ดสองตรงๆบนเพื่อนว่าส่วนมากจะให้ตัวตรงนะคะตรง กันกลับนะคะ เนาะเพิ่นเว้าให้แม่เพี้ยนฟังอยู่ ให้ซื้อตัวตรงมากกว่าตัวกลับนะคะเพิ่นว่า อีหลีเนาะเลขเพิ่นจะมักส่วนมากจะเข้าแต่ตัวตรงเนาะตัวกลับก็ส่วนหน่อยนะคะ อ่ะ สำหรับงวดนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งกับสอง อ่าจับคู่ชุดเน้นศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปดกับศูนย์ เจ็ดชุดรองก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง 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 แปด สอง เจ็ดชุดสามตัวบน เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า หกนะคะแคปหน้าจอเอาของแอดมารวยแล้วก็ของน้องเพชรนำโชคกันนะคะ สองวันแล้วฝนบ่ตกอยู่บ้านแม่เพ็ญเนาะเมื่อวานนี้กับวันนี้ยังบ่ตกเลยค่ะตอนคืนก็บ่ตกนะคะ ทางใดฝนยังตกแน่เนาะทางอ่าพี่น้องภาคเหนือนะคะ แถวริมน้ำโขงนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะน้ำขึ้นสูงหลายค่ะเนาะน้ำโขงก็ได้ ทางใดที่ ถูก อุทกภัยเนาะก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะส่วนพี่น้องทหารประชาชนทางชายแดนเนาะก็สู้ๆคือเก่าส่วนสิกลับไปฟื้นฟูแต่ละอย่างได้เนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะมันก็เสียหายหลายอย่างอยู่เด้อเนาะแถวชายแดนเนาะค่ะ เอฟ ซี บ้านเรือนประชาชนแล้วก็ ฝูงงัวควายอีหยังเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อค่ะพี่ๆทหารก็เฮาก็สูญเสียไปหลายท่านอยู่เนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเพิ่นนำ มาต่อที่ของลุงโชคดีวันนี้เลขในตารางมีหก สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ดเนาะกากบาทก็จะเป็นตัวเด่น ส่วนวิ่งลูดมาห้ากับสี่เด่นที่สี่จับคู่ชุดสองตัวมีสี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด หก แปด ศูนย์เนาะก็ชุดสองตัวเน้นวงกลมให้ที่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด ห้า แปด หก หนึ่ง และหนึ่ง ศูนย์ ส่วนหลักร้อยงวดนี้มีสี่ตัวมีศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งชุดสามตัวบนศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปดชุดสี่ตัว สี่ หนึ่ง แปด ห้าและหก หนึ่ง แปด ห้าค่ะลุงโชคดีงวดนี้งวดที่แล้วเนาะจับคู่ให้บัวเขาเลขในตารางมั่นกันอยู่เด้อจ้ะเนาะวิ่งลูดก็มาที่แปดนะคะแต่จับคู่บัวเขา งวดนี้วิเลขในตารางมีหก สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ดวิ่งลูดเด่นสี่รองห้าจับคู่ชุดเน้นสี่ หนึ่ง สี่ แปด ห้า แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ชุดรองสี่ เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หกและแปด ศูนย์หลักร้อยมีศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งส่วนชุดสามตัวบนมีศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปดชุดสี่ตัวมีสี่ หนึ่ง แปด ห้าและหก หนึ่ง แปด ห้าค่ะ มาต่อที่ของเซียนศรีสะเกษค่ะ งวดนี้เซียนศรีสะเกษให้วิ่งลูดแปดกับเก้าบนล่างนะคะ ชุดสามตัวบนหกแปดหก หกแปดเก้า ชุดสองตัวบนล่างมีแปดหกเก้าหก แปดเก้าเก้าเจ็ด แปดเจ็ดเก้าศูนย์ เน้นที่แปดหกเก้าหกกับแปดเจ็ดกับเก้าศูนย์ และก็กันที่แปดแปดเนาะกันเบิ้ลแปดแปดค่ะ งวดที่แล้วเซียนศรีสะเกษให้วิ่งลูดเจ็ดกับหนึ่งนะคะ ก็มาที่เจ็ดจับคู่เข้าที่เจ็ดสองตรงๆบนนั่นเอง งวดนี้ให้วิ่งลูดมาบนล่างเป็นแปดกับเก้านะคะ จับคู่ชุดสามตัวบนหกแปดหก หกแปดเก้า ชุดสองตัวบนล่างมีแปดหก เก้าหก แปดเก้า เก้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เน้นที่แปดหก เก้าหก แล้วก็แปดเจ็ด เก้าศูนย์ กันแปดแปดนะคะ แคปหน้าจอเอาของลุงโชคดีแล้วก็ของ เอ่อเซียนศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายก็จะไปปิดคลิปด้วยของสุดใจพารวยนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้า คลิปนี้แม่เพ่นกะพาไปต่อนะคะ สุดท้ายมาปิดคลิป เออสุดท้ายหรือยังยังอีกสองสำนักวะ ยังสำนักเดียวนั่นแหละเนาะ มันอันกระดาษมันซ้อนกัน มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองรองเจ็ดนะคะ เลขในชุดวินงวดนี้มีสอง สาม สี่ เจ็ด เก้า หก แล้วก็ชุดสองตัวบนล่างมีสอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า สอง หก สาม หก สี่ หก เน้นที่สอง เจ็ด สอง เก้า กับสอง หก ส่วนชุดสามตัวบนสอง สี่ เจ็ด กับสี่ สอง หก เน้นที่สี่ สอง หก นั่นเองค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะวันพุธของสุดใจพารวยเข้าตัวเน้นนะคะสอง แปด ตรงๆล่างเนาะเด่นแปดตัววิ่งตัวรูดเด่นแปดมาที่แปด งวดนี้เด่นที่สองรองเจ็ดเลขในชุดวินมีสอง สาม สี่ เจ็ด เก้า หก จับคู่ชุดเน้นสอง เจ็ด สอง เก้า สอง หก ชุดรองสาม เจ็ด สาม เก้า สาม หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ หก ชุดสามตัวบนเน้นที่สี่ สอง หก รองสอง สี่ เจ็ดนะคะอ่า มือนี้แม่เพ่นกระทำภารกิจสำเร็จนะคะได้ทุกๆแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็ขอให้ปังปังกันทุกแนวทางนะคะขอให้แตกทั้งรัฐบาลไทยแตกทั้งฮานอยแตกทั้งลาวพัฒนาวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแม่เพ่นกะบ่มีหยังหลายมีแต่แนวทางนี่แหละมาฝากมาตอนเนาะแล้วก็คำขอบพระคุณที่ เอฟ ซี ทั้งช่องอุตส่าห์เข้ามาเบิง ที่ตั้งใจบ่แม่นอุตส่าห์นะคะ ที่ตั้งใจเข้ามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆมื้อเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญทุกๆมื้อนะคะเนาะแม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับจ้า สวัสดีค่ะ